านอยู่พุ่นแหละย่างได้
สวัสดีวันศุกร์ สวัสดีเช้าวันศุกร์ตอนนี้อยู่ริมโขงกับหลาน หลานชายหลานชายน้อย วันศุกร์ก่อนกลับบ้านมาเที่ยว มา บอกกล่าวพญานาคน้ำโขงนู่นฝั่งนู้นคือฝั่งลาวนะจ๊ะนั่นลาวลาวล้วนๆเลยค่ะ
อืม
ฝั่งนู้นคือลาวที่ภูเขาตั้งทะเลาะทะแล่อยู่นั่นน่ะ มีคนหาปลาก็อยู่นั่นน่ะเห็นน่ะเห็นน่ะมีเรือหาปลาเห็นน่ะ เห็นน่ะ ก็เดี๋ยวก็จะไปทำธุระก็ออกมาบอกกล่าวเที่ยวนี้มาสั้นๆมามา
ดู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 ตัดผม
ผมทรงไหมผมทรงไหมงามก็อืม
<laughs>
ทำไมมันหน้าเหมือนเป็นฝ้าวะตัวเนี้ย อืม อืมดูเด็กอยู่ข้างหลัง ก่อนจากโลกนี้ไปก็ขอให้ใช้ชีวิตแบบคุ้มค่าที่สุดแหละอืม คนเรามันไม่มีใครอยู่ได้ถึงร้อยปี ตอนนี้ก็หกสิบจะจะหกสิบแล้วก็ อยากทำอะไรก็ทำ คือเป็นคนอยู่นิ่งไม่ได้ หาความสุขสำราญแต่ตัวเอง หาเองเพราะว่าไม่มีใครช่วยหาให้ความสุขหน่อยหาเองทำเอง อยากกินอะไรก็หากินเอง ลูกเต้ามีลูกเขาก็ไม่ได้สนใจนักหนาเท่าไหร่นัก ก็ต่างคนต่างมีชีวิตชีวิตใครก็ชีวิตเรา เพราะฉะนั้นทุกวันเราทำชีวิตของเราให้มีความสุข ไม่ต้องไปเบียดบังบังเบียดใครไม่ต้องไปทำให้ลูกเต้า มันเครียดอืม เราอยากไปไหนเราก็ไป อยากกินอะไรเราก็กิน
ลงวิดีโอเด้อบ่มี
อืม อืม
ลง YouTube
ใช่
ให้บ่ซุ่มเบิ่ง
อืม
บัดนี้หั้น
มีความสุขเป็นวันไปไหนก็มีเด็กเป็นเพื่อนจะได้ดูอ่อนเยาว์ <laughs> จะได้สิบแปดสิบเก้าตลอด
นั่นว่าอะไรเยา
ปัญญาเยาว์ ปัญญาเยาว์
เยาหลายเยาเลย
ปัญปัญญานะจะเยาว์
ดูดู
อืมอืม
เฮ้ย
อืม นั่น
จ๊ะเอ๋
นั่น นั่นไอ้ไอ้แสบขึ้นมาแสบ อืมเขามาที่บึงกาฬทีไรก็เนี่ยสมุนน้อย นั่นเห็นไหม ก็จะมีสมุน
ซึก <laughs>
เที่ยวไปเตะขึ้นเขาลงห้วยก็เอามันไปก็สนุกดีเหมือนกัน ไม่เราไม่ขาดที่เที่ยวที่กินเราไปเราชอบ แล้วก็ทำชีวิตชิวๆให้พี่น้องเพื่อนฝูงให้ดูว่าชีวิตเราเนี่ยแก่เฒ่ามาเนี่ยอย่าไปรอให้คนพาเที่ยวไม่เอา เราต้องไปของเราเอง อย่ารอ อยากทำอะไรทำ ชีวิตเป็นของเรา เรากินเราก็อิ่มเราเที่ยวเราก็สนุก ไม่ต้องรอ ไม่ต้องไปผูกจิตผูกใจไว้กับลูกกับเต้า อืมอยากไปก็ไปอยากมาก็มาเนาะคนเราเนาะ ดู เราเราเคยดูเนอะเมื่อก่อนต้นไม้เยอะนะหัวโล้นนะเพื่อนว่าน่ะได้ไหม ฝั่งนู้นน่ะเราอ่ะ
โอ้โหหม่องนี้เด้อจ้ะ
อืม
ขาวโพลน
ขาวโพลนแล้วเมื่อก่อนเมื่อก่อนเยอะมาก ลาวเป็นอะไรที่อุดมสมบูรณ์ตอนนี้เป็นเหมือนคนไทยละตัดไม้กินแดกแล้วแหละ <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนสวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย